สวัสดีครับ ขอถามความคิดเห็นหน่อยนะครับ อันนี้โรงแรมใหญ่นะครับ เห็นมาหลายที่มากเลย อันนี้คือห้องนอน โอเค นี่คือห้องนอน ด้านนอกคือ ห้องนั่งเล่น โอเคนะ ห้องนั่งเล่น แล้วกูถามว่า อันนี้คือ ห้องส้วม มึง เอ่อ ห้องส้วม ม่านปิดอยู่ข้างนอก ใช่ไหม ม่านปิดอยู่ข้างนอก แล้วแท้แดนด้านใน นั่งขี้อยู่เป็นยังไง เอามาดู ด้านใน อ่ะเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับ แท้แดน โอเค นี่คือด้านในส้วม แล้วถามว่า นั่งขี้มีความสุขหรือเปล่า ข้างในไม่มีม่านครับ ไม่มีอะไรปิดกั้นเลยนะฮะ แต่ด้านนอก นี่ เอาไง นี่ดู คือมันเป็นยังไง ช่วยอธิบายกูหน่อย คือแบบคนบ้านนอกไม่เข้าใจไง โอ้โห ใครจะไปนั่งขี้บ้าง นี่นะฮะ อ่ะปิด ปิดแบบนี้ เออ ปิดด้านนอกนะ ถ้าสมมุติว่าอาบน้ำโป๊ะ เปิดได้ไหม เปิดได้ด้านใน งั้นไม่ต้องปิดละ ไม่ต้องมีประตูแล้วมึง โอ้โห คิดยังไงมั่ง จะขี้ได้ไหม
ฟิน
ฮะ
ฟินเลย
ปิดเลย ทำไร แง่แนม แง่แนม เดี๋ยวนี้ กูระเบื่อมาก นี่ ข้างในไม่สามารถทำอะไรได้นะ จะบอกให้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไหนว่าจะมีไว้ทำไม แต่แดง แต่แดง โอเค โอเค เอาละเอาละ เฮ้ย เปิดมาดิ ปิดประตูทำไม ปิดประตูทำไม